ขอขอบพระคุณครับแพทย์หญิงขวัญจิราวงศ์เกียรติขจรครับผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังดูแลเรื่องผิวและปรับรูปหน้าจากเทอร่าคลินิก และขอขอบคุณศิลปินของเราครับคุณทิตินะครับคุณปวิมลสามเสนครับ
ผมขออยู่ข้างหลังพี่พงษ์ได้ไหม
อ่าอันนี้ทีมงานนะครับฝากจดหมายมานะครับบอกว่ามีรางวัลแจกนะครับผมเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้อีกทีนึงวิขอทักทายคุณผู้ชมบน Facebook ก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่าใครรับชมกันอยู่ตรงนี้ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยกันละกันนะครับกิจกรรมที่เรามีตอนนี้เพื่อนๆใน Facebook สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันนะแต่ว่าคุณต้องมาที่นี่ก่อนวันที่ สิบสี่ มิถุนายนหรือว่า สิบสี่ เดือนนี้นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยคืออยากชวนทุกๆคนครับมาถ่ายภาพนะครับผมถ่ายภาพกับ Art Installation ของเราในมุมใดจุดใดก็ได้พร้อมกับท่าโพสที่มีความแบบ Self Expression สูงๆหน่อยอ่านะครับนะก็มีความมั่นใจนิดนึงพร้อมกับแฮชแท็กโดนๆนะครับแคปชั่นโดนๆนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยแฮชแท็กที่มีบอกเนี่ยมีสามตัวด้วยกันนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวใน Facebook เนี่ยแอดมินเราน่าจะปักหมุดให้นะแฮชแท็กตัวแรกคือ the beauty of self expression นะครับแฮชแท็กที่สองคือแฮชแท็ก Merz Aesthetics ที เอช นะครับ Merz Aesthetics ที เอช นะครับผมและแฮชแท็กสุดท้ายคือโบเยอรมันเราแจกห้ารางวัลครับรางวัลแรกเป็น voucher มูลค่า ห้าหมื่น บาทไปเติมความมั่นใจแบบคูณสองกับโบเยอรมันเลยเออ เลิศ เดี๋ยวฉันจะต้องได้ เพราะเมื่อกี้คุยเรื่องโบเยอรมันพวกเธอมองหน้าฉันแล้วก็หัวเราะคิกคักคิกคักคิกคัก ฉันจะต้องได้รางวัลนี้นะครับผมแต่อีกสี่รางวัลที่เหลือนะครับอันดับรางวัลที่สองถึงอันดับที่ห้านะครับก็จะเป็นเสื้อยืดโบเยอรมันนะครับ ที่มีลายอะไร ลายแทง สมบัติไม่ใช่ลายเซ็นของมิวศุภศิษฏ์ด้วยนะ จะเอาลาย จะเอาลายแทงหรือจะเอาลายเซ็น เออนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวร่วมสนุกกันได้นะครับเราจะประกาศผลวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนผ่านทาง Facebook ของ Merz Aesthetics Thailand นะครับผมแล้วก็ Art Installation ย้ำอีกทีถึง สิบสี่ มิถุนายนนะครับมาร่วมสนุกกันได้ครับคุณผู้ชมบน Facebook ครับเจอกันที่นี่นะครับสามย่านมิตรทาวน์ชั้น G ถึง สิบสี่ มิถุนายน พร้อมไหมจ๊ะ ไม่เชื่อนะครับพร้อมไหมครับ หนุ่มหล่อคนนี้ครับเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งนักดนตรี เป็นทั้งผู้บริหาร มากความสามารถมากบทบาทแต่ทำทุกอย่างออกมาได้ perfect สมบูรณ์แบบที่สุดเลยเห็นด้วยไหมฮะ เดี๋ยวเราไปฟังเคล็ดลับของเขากันดีกว่าแล้วก็คำแนะนำของเขากันดีกว่าว่าเขาดูแลตัวเองยังไงถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับมิวศุภศิษฏ์ ผมให้คุณตรงกลางเลยผมให้คุณตรงกลางก่อนเลย ผมให้ซีน อ่ะกล้องนะกล้องนะให้เวลาแล้วนะห้าสี่ สามสอง หนึ่งโอเคมาพูดคุยกันดีกว่าเชิญมิวนั่งกันเลยครับ
ทำไมล่ะครับ
เหมือนเดิมต้องมามุกเดิมอย่างนี้ก็คือหยุดนะ อย่างนี้คือหยุดนะไม่งั้นเรามีสี่ทุ่มนะ
เราเราเราซ้อมกันไปแล้วใช่ไหม
เออ
ซ้อมกันไปแล้ว
ตั้งแต่งานที่แล้วที่เจอกัน มีเดือนเดือนหนึ่งได้ไหมเดือนสองเดือนได้ไหม
น่าจะสองสองเดือนแล้วครับพี่วี
หล่อขึ้นเยอะนะมิว
โอ้ขอบคุณครับผม
ใช่
ดูแลตัวเองมาดีครับ
อ่า บอกไว้ก่อนเลยว่า เดือนสองเดือนที่แล้วจนเรามาเจอวันนี้หล่อขึ้นจริงๆแล้วเดี๋ยวพี่บีจะขอขโมยเคล็ดลับความลับการดูแลตัวเองนิดนึงนะ
โอ้ได้เลยครับ
โอเคนะฮะแล้วอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยยังไม่ได้ให้มิวทักทายพูดคุยกับแฟนคลับนิดนึงก่อนเลยมีอยากจะบอกอะไรเขาหน่อยไหมวันนี้เขาอุตส่าห์มารอเจอเรา
บอกว่าอะไรดีนะ อะไรนะครับบอกอะไรนะครับ
คิดถึง
คิดถึง คนไหนน่ารักนะครับ
แป๊บนึงนะ
ครับ
พี่นึกว่าเวลาแบบศิลปินถามแฟนคลับคนไหนน่ารักนะนึกว่าจะชี้แบบคนนี้
ไม่ไม่รู้ บอกตัวเองก่อนเลย
คดีพลิกเหมือนกันนะฮะเรื่องนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับโอเคหอมปากหอมคอ
คดีพลิกเหรอครับ
พูดถึงเรื่องนี้ครับอยากจะถามมิวก่อนเลยอันดับแรกว่ามีความคิดเห็นยังไงกับ ทุกวันนี้ที่คนรุ่นใหม่ คนยุคใหม่เราสามารถแสดงความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างอิสระเสรีครับ
พี่เห็นยังไงเรื่องนี้เหรอครับผมว่ามันต้องดีอยู่แล้ว การการที่ เราทุกคนสามารถแสดงความเป็นตัวเองได้เพิ่มมากขึ้นผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้หรือว่าความเป็นบุคลิกของแต่ละคนเนี่ยมันดีอยู่แล้วครับผมแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมว่าการแสดงออกเหล่านี้มันต้องอยู่ ภายภายใต้ความ respect ซึ่งกันและกัน ความเคารพซึ่งกันและกันด้วยครับผม
เหมือนกับว่าเราเป็นตัวของตัวเองและต้องไม่ไปเบียดเบียนใคร
ใช่เลยครับ
อ่าโอ้โหตอบดีไหมครับปรบมือดิ แป๊บนึงบางคนถือกล้องอ่ะไม่ต้องปรบนะ
โขกกัน
ไม่มัน
ปงเปงปงเปง
ถ้ามันแพลกลงมาฉันก็ไม่รู้ว่ากล้องแต่ละตัวเธอมันราคาเท่าไหร่กันบ้าง นะครับนะฮะอ่ะ อ่ะสี่ทุ่มแหละวันนี้
เราถึงกี่โมงดีพี่หมี
นะโอเคเรื่องต่อไปครับอันเนี้ยเห็นกันชัดเลย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามิวผ่านมาหลายบทบาทมากๆทุกวันนี้หลายบทบาทเราก็ทำตลอดแล้วผลงานที่ออกมาเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเห็นตรงกันนะว่ามันออกมาด้วยแบบยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะคุณรู้ว่าคุณตั้งใจทำและเชื่อว่างานคุณก็คงจะแน่และคุณก็คงจะเหนื่อยมาก
ครับ
แต่แต่ในขณะเดียวกันทำไมคุณถึงยังดูดีดูแลตัวเองได้มากขนาดนี้คุณมีเคล็ดลับอะไรไหมฮะ
เคล็ดลับการดูแลตัวเองเหรอครับ
อืม
ก็คิดว่าคิดว่าหลายๆคนคงจะทราบอยู่แล้วแหละเพราะว่าก็เป็นเป็นคำถามที่หนึ่งคำถามที่ตอบบ่อยเหมือนกัน
ครับ
ก็อย่างแรกเลยเรื่องการพักผ่อน การพักผ่อนสำคัญมากๆจริงๆเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ร่างกายเราอ่ะต้องการการซ่อมแซมต้องการการฟื้นฟูก็คือการพักผ่อนที่เพียงพอการที่นอนไม่ดึกเกินไปหรือว่าเก็บให้ครบหกถึงแปดชั่วโมงก็โอเคแล้วนะผมว่าครับผมอย่างแรกเรื่องการนอนนะครับ แล้วก็ต่อมา ขอขอขอขยายเรื่องการนอนหน่อยสมมุติว่าทุกคน ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยทำงานระหว่างวันแล้วทำไมมันเหนื่อยจังเลยอ่ะผมชอบ power nap
อ่า
ก็คือประมาณว่าหาหาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณเนี้ยระหว่างวันช่วงบ่ายก็ได้ถ้าเราแบบไม่ไหวจริงๆแล้วกาแฟก็ช่วยไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยสักสิบถึงสิบห้านาที สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็จะเขาเรียกว่าสดชื่นมากขึ้นระหว่างวัน
สิบห้าถึงยี่สิบนาที
ครับผม power nap power nap
หรือถ้าเกิดใครหาสถานที่ในการ power nap ไม่ได้จริงคุณลองหยิบรูปมิวศุภศิษฏ์ขึ้นมาตั้ง
แล้วก็หลับใส่
ไม่ แล้ว รับใจได้ยังไงล่ะ
หลับใส่เลย
ไม่แล้วคุณลองใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนั่งมองเขาคุณก็เหมือนได้ อะไรนะ นอนไม่หลับใจเต้นแรง
ใจเต้นแรงครับ
นะครับผม
ดีกว่ากาแฟไหมครับผม นี่กาแฟหรือว่าแกฟ้า
รายการรายการโอเค
รายการ
ในเรื่องนอนนี่เคล็ดลับแรกของคุณครับ
อ่ะเรื่องนอนเรื่องนอน เราจบกี่โมงนะครับ
นั่นน่ะสิครับ
อ่ะเรื่องนอนก็ต่อไปเรื่อง พวกวิตามินครับผม
อ่า
บำรุงต่างๆครับก็เรียกว่า บางทีเรื่องการทานอาหารนะเราควบคุมดีแล้วแต่ว่าสารอาหารบางอย่างมันยังไม่ครบ มีวิตามินรวมต่างๆวิตามิน ซี บี เอ อะไรพวกนี้ครับผมก็คิดว่าต้องต้องเติมให้เหมาะกับร่างกายของเราว่าเฮ้ยร่างกายเราเป็นคนที่ขาดวิตามินนี้อยู่นะการใช้งานร่างกายเราแต่ละวันเนี่ยมันจะมีการขาดแคลนพวกวิตามินหรือแร่ธาตุที่มันแตกต่างกันไปก็ลองศึกษาจากร่างกายตัวเองดูว่าขาดอะไรอยู่บ้างครับผม
ยังขาดอะไรอยู่ไหมฮะ เขาพูดวิตามินไอ้ฝั่งนี้บอกวิตามิว มันเติมกันยังไงฮะวิตามิวเนี่ย โอ้โห
น่ารักจัง
น่ารักมากน่ารักมาก มีอีกนะมีอีกนะอ่ะอย่างนี้
ครับ
เวลาคุณต้องการข้อมูลเนี่ย คุณหาข้อมูลด้วยตัวเองไหมหรือคุณมีผู้เชี่ยวชาญอะไรไหม
ก็แน่นอนว่าต้องประกอบกันทั้งสองอย่างเลยครับผม เพราะว่าด้วยความที่ปัจจุบันโซเชียลมีเดียมันเข้าถึงอยู่แล้วอะเราสามารถ Google Search ได้หมดเลยว่าเฮ้ยมีมี research paper เรื่องอะไรบ้างนะเรื่องการดูแลตัวเองต่างๆอะไรพวกนี้เราสามารถเข้าไป research ได้หมดเลย แต่ว่าเราก็ต้องดูดีๆด้วยนะว่าข้อมูลนั้นเนี่ยจริงเท็จแน่นอนอะไรยังไง แต่ถ้าเราไม่ชัวร์จริงๆอ่ะถามผู้เชี่ยวชาญง่ายสุดจริงๆ
อ่า
เข้าไปคลินิกหาหมอถามเลยว่าเนี่ยหมอหน้าผมเติมอะไรได้บ้างครับ
เฮ้ย อย่างนี้ต้องเติมอีกป่ะ ไม่ต้องแล้วเหรอ
โอ้ต้อง <laughs> มีคนบอกว่าต้องอยู่
เออ อ้า
อ๋อบอกอะไรนะครับ
ว โอ้แล้วเสียงดังด้วยนะเราอ่ะ
แล้วโอ้ไปแล้วนะเมื่อกี้นะ
อ่าโอเค เติมใจหนูก็พอค่ะ
เติมใจหนูก็พอ
เอาวิตามิลไปก่อนเลยตรงนั้นอะวิตามิลก่อนเลย
วิตามิล
นะฮะอ่ะทิ้งท้ายกันหน่อยฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่ในการดูแลตัวเองกันหน่อย
ครับ อ๋อต้องฝากแล้วเหรอ ใครนะ อ๋อพี่พี่วีรีบเหรอ
พี่วีจัดวิทยุสองทุ่มแต่ตั้งชั่วโมงนึงแน่เอาคุยต่อสักชั่วโมงไหมล่ะ ไม่ต้องบอกวีบอกมิว
แต่พี่ผู้บริหารยิ้มแห้งแล้วนะครับ
เออใช่ไงอ่ะนี่แหละฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่ที่เริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆเรื่องนี้น่าน่าสนใจ
ครับ อุ้ยอันนี้อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเมื่ออ่า
มองกล้องนี่อะไรนะ
อ่ะ อ๋อร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อ๋อ
ขอขอแนะนำนี่ก่อนได้ไหม
ก็ก็ก็ถ้าจะร้องเพลงให้ฟังก็ไม่ต้องบอกมิวไม่ต้องบอกวี บอกบอกผู้บริหาร เอ
<laughs>
อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เรื่องนี้นี่สำคัญเพราะว่า
คำถามคืออะไรนะกลับมาใหม่
คน คนยุคใหม่คนรุ่นใหม่นะครับเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆแนะนำอะไรเขาหน่อยไหม
<laughs> ครับ อ๋ออันนี้สำคัญจริงๆเพราะว่า ตอนตอนอยู่มหาลัยละกัน ซึ่งอาจจะเพิ่งผ่านมาไม่นาน
ไม่นานไม่นานแป๊บเดียว
ไม่นานอาจจะเพิ่งผ่านมาไม่นาน
แป๊บเดียว
มี มีมีรุ่นพี่ที่ผมรู้สึกว่าเหมือนห่างห่างจากผมประมาณ รอบหนึ่งได้สิบสองปีอะแต่เขาหน้าเด็กมากๆครับคือถามเลยว่าทำอะไรมาเขาก็จะบอกว่าเนี่ยดูแลตัวเองเรื่องการทานวิตามินต่างๆเรื่องการคุมอาหารแล้วก็ปรึกษาแพทย์ด้วยปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคือการที่เราเริ่มทำอะไรแบบนั้นมานานมากๆแล้วอะมันจะทำให้แน่นอนว่าผิวผิวเราหรือว่าหน้าเราจะดูเด็กกว่าเด็กกว่าวัยก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ได้เริ่มมาดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผม แป๊บนึงนะฉันแทบฉันแทบจะไม่ใช่พิธีกรละ
ยัง มีคนชงให้ตลอดเลยตอนนี้
ดูแลตัวเองแล้วมีคนดูแลหัวใจแล้วหรือยังคะเนี่ยเหรอ
ถ้า
หรอ
ถ้าถ้าไม่มีต้องไปหาที่ไหนอะครับ
โอ้โห นี่ไง เพราะว่าสมัยนี้เนี่ย คนยุคใหม่เนี่ย มีตัวเลือกเยอะในการดูแลตัวเอง ทั้งเธอ เธอ เธอ แล้วก็เธอ เธอ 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 เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีตัวเลือกเยอะ เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด และปลอดภัยที่สุดแล้วก็ได้ผลมากที่สุดถูกต้องไหมฮะ
ครับ ถูกต้องสิครับผม
ผมโยงได้ยังไงครับเนี่ย
จริงอยู่ๆคุณก็เข้าสคริปต์ได้เฉยเลย
ผมก็งงเหมือนกัน
ครับเท่มาก
นะฮะ อ่ะ ฝากอะไรสุดท้ายแล้วบอกอะไรกับแฟนคลับหน่อยครับ
บอกแล้วครับก็อยากฝากทุกคนนะครับผมอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่มาหาผมแบบบ่อยมากๆเลยตั้งใจมาหาทุกคนเลยก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆด้วยเอาเงียบเลยอะ <laughs> เหมือนกันเหมือนกันก็ก็ไม่รู้ไม่รู้จะบอกอะไรเลยอยากบอกว่า
เฮ้ยเอ้ยฝากฝากนิดนึงฝากชวนเขามางาน
เออ
Art in in Art ของเราหน่อยงาน
อ่า
art เราหน่อย
ทุกคนครับอย่าลืมมาดู art งาน art อะไรวะเนี่ย Art Installation ที่นี่ด้วยนะครับผมมีอะไรให้เล่นเยอะมากๆเมื่อกี้ก็ลองไปเล่นมาเรียบร้อยแล้วก็แวะเวียนกันเข้ามาได้วันนี้เปิดวันแรกครับผมถึงวันที่เท่าไหร่นะพี่วี
สิบสี่มิถุนายนครับผม
สิบสี่นี้แค่ไม่กี่วันเองนะครับผมก็อย่าลืมแวะเวียนกันมาดูด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็อยากบอกว่ารักทุกคนมากๆเลยนะครับอยากอยู่แบบนี้ไปนานๆ
ปรบมือ
ขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณมากครับมิวขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับพี่วีขอบคุณครับ
นะขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาเลยครับ
คือเรียกเรียกพี่วีมาตลอดแต่เหมือนเขาจะเป็นน้องผมนะ
น้องนี่ไม่ได้ดูที่อายุนะดูที่ส่วนสูงครับผมเล่นตัวเองก่อนเจ็บน้อยครึ่งหนึ่งนะครับเอาละครับลำดับต่อไปเดี๋ยวขอมิวยืนตรงกลางเลยนะครับถ่ายภาพนิดนึงเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพได้เลย
กล้องนี้ก่อนนะครับกล้องนี้ครับมิวขอกล้องนี้ด้วยครับครับผมหนึ่งสองหนึ่งสองอีกนิดเดียวครับหนึ่งครึ่งตัวนะครึ่งตัวนะมิวหนึ่งสองกล้องนี้ครับผมมิวขอบคุณครับหนึ่งสองขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับมีงาน Art Installation ที่มาสัมผัสได้นะครับทั้งสาม station เลยจากคุณทิตินะครับลำดับต่อมาครับขออนุญาตเชิญนะครับผู้บริหารของเราขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันครับท่านแรกนะครับขอเชิญเภสัชกรหญิงกิติวรรณรัตนจันทร์ผู้บริหารสูงสุด Merz Aesthetics ประเทศไทยปรบมือต้อนรับหน่อยครับและท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณกฤษดามงคลทานรองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด Merz Aesthetics ประเทศไทยครับท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญแพทย์หญิงขวัญจิราวงเกียรติขจรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านผิวหนังดูแลเรื่องผิวและการปรับรูปหน้าจากเทอร่าคลินิกครับและท่านสุดท้ายครับขอเรียนเชิญคุณปวิมลสามเสนศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงาน Art Inspiration ของเราภายในงานผู้ก่อตั้ง twenty-seven June Studio
เดี๋ยว สวัสดีครับ
ระหว่างนี้นะครับ ขออนุญาต
ขออนุญาตนะครับขอกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
แจ้งทุกๆคนนะครับทั้งที่อยู่ตรงนี้สามย่านมิตรทาวน์ชั้น G กับเรานะครับ และดูพาร์คอยู่ทางบ้านนะครับ
center จ้ะได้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 
สามารถมาร่วมงานกับเราได้มาสัมผัสนะครับ
ขออนุญาตเช็คนะครับ หนึ่งขอทุกท่านซ้ายท่านละหนึ่งเก้านิดเดียวขอบคุณครับ
ความเป็นตัวของตัวเองครับ ที่เรานับว่าเป็นผลงานศิลปะ เพราะว่า
ขอโอเค
มีเพียงแค่หนึ่งชิ้นชิ้นเดียวในโลก มันคือความงดงามของแต่ละคนที่ไม่เหมือนใครครับ
กล้องนี้นะครับหนึ่งสอง ขออีกภาพครับหนึ่งสอง
มาพบกับที่นี่ได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบสี่
สุดท้ายครับผมหนึ่งสองสาม
มิถุนายน
ขอบคุณครับ
และขอ อะไรครับ และขอเชิญเพิ่มเติมนะครับ ขอเชิญคุณโยเกิร์ตณัฐชาบุญประชมครับ และขอเชิญคุณโมจิรัชยาสิริมงคลนาวินถ่ายภาพร่วมกันครับเรียนเชิญครับปรบมือต้อนรับสาวๆของเราหน่อยครับ
พี่แอมพี่แอมหลบเลย
สวยไหม อย่าลืมโบเยอรมันนะครับ
ขอ ฝั่งมิวสิกชิดชิดเข้ามานิดเดียวครับ
Miss Aesthetic Thailand นะครับ
อ่าสวยงามครับ
และอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะครับ
ขออนุญาตครับหนึ่งสอง
ที่มีการแจก voucher ครับมูลค่าห้าหมื่นบาท
กล้องนี้นะครับ หนึ่งสอง
ให้ทุกคนไปเติมความมั่นใจคูณสองกับโบเยอรมันกันได้
สุดท้ายครับหนึ่งสอง
รวมถึงเสื้อยืดโบเยอรมันพร้อมลายเซ็นของ
ขอบคุณครับ กล้องนี้นะครับกล้องนี้
มิวศุภศิษฏ์นะครับ รางวัลที่สองถึงรางวัลที่ห้านะครับ เราแจกสี่รางวัลด้วยกัน เสื้อสี่ตัวด้วยกันถ้าอยากได้ ถ่ายรูปภายในงานครับ ติดแฮชแท็ก ให้ครบนะครับ แล้วตั้งเป็นสาธารณะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ผมตรงนี้ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณผู้บริหารขอบพระคุณมิวศุภศิษฏ์ครับ ขอบพระคุณสาวๆด้วยนะครับคุณโยเกิร์ตแล้วก็คุณโมนะครับ ขอบคุณครับ ส่งเสียงให้มิวศุภศิษฏ์อีกหนึ่งที เอาละครับ